สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำผลไม้หมักเหล้ารัมกันจ้า เป็นของหวานชนิดหนึ่งนะคะ ที่นิยมกินในช่วงหน้าหนาวมากๆเลยค่ะ ส่วนผสมมีสามอย่างค่ะ ผลไม้ น้ำตาลแล้วก็เหล้ารัมนะคะ ส่วนผลไม้ที่เราจะใช้ก็คือตามฤดูกาลเลยจ้า ส่วนมากแล้วเราจะเริ่มกันที่เดือนพฤษภาค่ะ จะเริ่มเริ่มลงผลไม้ชนิดแรกนะคะ วันนี้ยายจะเริ่มที่สตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่เราจะเลือกลูกที่สุกนะคะ สุกแต่ก็ไม่สุกงอมเนาะ ไม่ดิบแล้วก็ไม่สุกงอมค่ะ ต้องสุกกำลังดี เราจะไม่ผ่านะคะ จะใส่ทั้งลูก เพราะฉะนั้นลูกใหญ่ก็จะใหญ่ไปเนาะ ลูกเล็กนี่เหมาะมากเลยค่ะ ในการทำ เราจะเริ่มที่ผลไม้ห้าร้อยกรัมนะคะ น้ำตาลก็ห้าร้อยกรัมค่ะ ส่วนเหล้าเราจะเทไปให้ท่วมผลไม้เลยค่ะไหหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้า เป็น เป็นดินเผานะคะ ผลไม้หมักเหล้ารัมชนิดนี้ภาษาเยอรมันเรียกว่า Rumtopf ค่ะ ก็จะมี จะมีไหสำหรับทำ ทำตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ จุได้ก็ไม่แน่ใจว่ากี่ลิตรนะคะ อาจจะสักสองลิตรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไหนี้เราก็จะล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งสนิทเลยจ้า ก่อนจะใส่ผลไม้ลงไปค่ะ ผลไม้ชุดแรกของเรานะคะ สตรอเบอรี่ค่ะ ล้างซับน้ำให้แห้งแล้วก็เด็ดก้านออกแล้วค่ะ ห้าร้อยกรัม น้ำตาล ห้าร้อยกรัมเหมือนกันจ้า ใส่ลงไปในไหเลยจ้า ใส่เบาๆค่ะ ทำแรงเดี๋ยวเขาเละหมดเนาะ ยิ่งสตรอเบอรี่เขาบอบช้ำง่ายอยู่ค่ะ ผลไม้ที่ใช้หมักนะคะ ก็จะส่วนมากก็จะเป็นตระกูลเบอร์รี่เนาะ ก็จะมีบลูเบอร์รี่นะคะ ก็เหมาะที่จะใส่เนาะ เคอเรนค่ะ ลูกแดงลูกดำก็แล้วแต่ ลูกแพรก็ใส่ได้ค่ะ ก็จะผ่าสีเอาเนาะ เชอร์รี่ก็ใส่ไปได้ค่ะ ก็จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลเลยจ้า ต่อไปก็จะใส่น้ำตาลค่ะห้าร้อยกรัม ต่อไปก็เทเหล้ารัมใส่ไปเลยจ้า เทให้ท่วมค่ะ ให้ท่วมสักประมาณหนึ่ง หนึ่งข้อมือเนาะ เหล้ารำนี้ฝรั่งเขาบอกว่าควรจะดีกรีให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าสิบ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ของยายไม่ถึงค่ะ ใช้ได้เหมือนกันจ้า เหล้าควรจะท่วมผลไม้ประมาณหนึ่งข้อมือค่ะ อันนี้ก็เหมือนเขาจะ ถ้าตัวไหนลอยขึ้นมาเราก็กดกดลงได้ค่ะ เติมอีกหน่อยนึง ได้แล้วจ้า ยายก็จะทิ้งไว้สองอาทิตย์นะคะ แล้วใส่ผลไม้รุ่นที่สองค่ะ ยายปิดฝาแล้วก็เอากระดาษฟอยล์มา มาปิดทับอีกทีค่ะ แล้วก็เอาไปไว้ในห้องเย็นค่ะ คือห้องใต้ดินเนาะ บ้านนี้ห้องใต้ดินจะเย็นตลอดทั้งปีค่ะ ก็ เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์นะคะ ยายจะมาใส่ผลไม้รุ่นที่สองค่ะ สักหนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วยายก็จะมาเปิดฝาแล้วก็คนรอบหนึ่งเนาะ มาดูผลไม้ของเรากันจ้า ชุดแรกนะคะ ที่ทำก็คือสตรอเบอรี่ค่ะ ต่อไปเป็นชุดที่สองนะคะ ยายจะใส่บลูเบอรี่ค่ะ ลูกใหญ่ๆงามๆเลยจ้า ชุดที่สองนี้ยายใส่บลูเบอรี่ไปครึ่งกิโลนะคะ น้ำตาลก็จะใช้แค่สองร้อยห้าสิบกรัมจ้า ตามด้วยน้ำตาล โรยน้ำตาลข้างบนผลไม้ค่ะ ก็ตามด้วยเหล้ารัมเหมือนเดิมจ้า ใส่ให้ท่วมผลไม้เลยค่ะ แล้วก็ปิดไว้เอาไว้ในห้องเย็นเหมือนเดิมค่ะ ห้องใต้ดินเนาะ อย่าใช้กระดาษฟอยล์คลุมค่ะ ชุดต่อไปยายจะใส่เชอรี่จ้า เชอรี่เนี่ยนะคะ บางคนเขาก็ใส่ทั้งเม็ดเนาะ แต่ยายจะจะเอาเม็ดออกค่ะ เพราะว่าเวลากินโดนเม็ดก็เสียอารมณ์หมดเนาะ เราจะแกะเม็ดออกอย่างนี้เลยจ้า เอาออกง่ายๆเลยค่ะ กระเด็นกระดอน มีเม็ดกระเด็นกระดอน เขาก็ไม่เสียทรงนะคะ แค่แค่มีรู แกะเม็ดออกแล้วก็เหลือห้าร้อยกรัมกว่าหน่อยๆค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ เราจะใส่ทั้งหมดเลยจ้า เกือบเต็มไหแล้วค่ะ ไปก็เหมือนเดิมค่ะ น้ำตาล เมื่อกี้เชอรี่หนักห้าร้อยยี่สิบกรัมเนาะ ยายก็ใส่น้ำตาลไปสองร้อยหกสิบค่ะ เหมือนเดิมจ้า เทเหล้ารำไปเลย เอาให้ท่วมเลยค่ะ มีเนื้อที่อยู่อีกหน่อยนึงค่ะ ก็คงจะเป็น รุ่นที่สี่น่าจะเป็น Red Currant ค่ะ เพราะว่าในสวนกำลังเริ่มแดงแล้วค่ะ ใส่ Currant อีกชุดหนึ่งก็เต็มพอดีเลยค่ะ หมดแล้วเนาะ รุ่นสุดท้ายแล้วจ้า รุ่นนี้ยายก็จะใส่ Red Currant นะคะ พวงงามๆเลยค่ะ ซื้อเข้ามาค่ะ ที่จริงในสวนของยายก็มีนะคะ แต่ว่า โดนนกจัดการไปหมดแล้วค่ะ ตอนที่ไปดูก็คือสุกยังไม่สุกเต็มที่นะคะ กะว่าอีกสักสองวันมาเอา ปรากฏว่าสองวันก็คือสายเกินไปค่ะ นกจัดการหมดเลย ไม่ได้กินสักลูกเลยค่ะ ลูกแบบนี้เราไม่เอาค่ะ จะเอาแต่แบบนี้เนาะ ดึงออกมาเขาก็จะหลุดมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ที่จริงถ้าใช้ส้อม กรีดกรีดเอาแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่เราจะได้ลูกเละมาด้วยเนาะ ก็เลยต้องใช้มือทำค่ะ ได้ทั้งหมด สองร้อยหกสิบ กรัมจ้า เราก็จะใส่น้ำตาลไปครึ่งนึงนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ จ้า ที่จริงไหเราก็เต็มแล้วนะคะ แต่ใส่ไปอีกได้อยู่เนาะ แค่ แค่สองขีดครึ่งเองค่ะ คนจ้า เอาสตรอเบอรี่ออกมาหน่อยนึงค่ะ ไม่งั้นก็จะใส่ไม่หมดเนาะ เสียดายของค่ะ เพราะว่าเราจะต้องเติมน้ำตาลไปอีกนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมจ้า ถ้าไม่เติมน้ำตาลนี่คือจะแรงมากๆเลยค่ะ กินไม่ได้เลยเนาะ เต็มค่ะ เต็ม เดี๋ยวใส่สตรอเบอรี่เติมไป เติมกลับไปคืนสักหน่อยค่ะ แค่ปิดฝาได้ก็โอเคแล้วเนาะ สตรอเบอรี่นี่สีเขาก็จะซีดๆนะคะ เพราะแช่ในน้ำเหล้าเนาะ แช่ในเหล้ารัม แค่นี้ก็ได้จ้า ที่เหลือก็ ไม่ทิ้งนะคะ เดี๋ยว อันนี้คือเราแช่มาหลายอาทิตย์แล้วเนาะ เดี๋ยวที่เหลือนี่จะเอาไปกินกับไอศครีมเลยจ้า แต่แต่กินกับสตรอเบอรี่อย่างเดียวมันก็ไม่ค่อยจะน่ากินเท่าไหร่นะคะ ต้องต้องต้องในหม้อนี้จ้า ปกติแล้วนะคะ แช่หลังจากหกอาทิตย์ก็กินได้แล้วเนาะ แต่ก็คนเขาจะนิยมกินในช่วง วันที่อากาศเย็นๆค่ะ ช่วงเริ่ม ฤดูใบไม้ร่วงประมาณนั้นค่ะ อากาศเย็นๆเนาะ จะแซ่บมากเลยค่ะ กินกับไอศครีมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อจ้า ชิมสักลูกหนึ่งสิ อืม อร่อยนะคะ แต่แรงเอาเรื่องอยู่เนาะ ถ้ากินโดดๆแบบนี้นะคะ แรงค่ะ ต้องกินกับไอศครีมจ้า วันนี้เราจะมาเปิดไหผลไม้ของเราค่ะ ผลไม้หมักเหล้ารัมนะคะ มาดูใกล้ๆเลยจ้า สีเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นสีของสตรอเบอรี่เนาะ เชอร์รี่ก็จะออกเหลืองๆแบบนี้ค่ะ เป็นเพราะเขาดองอยู่ในเหล้ารัมหลายอาทิตย์เนาะ คนส่วนมากแล้วจะเริ่มทำกันในเดือนพฤษภานะคะ แล้วเขาจะไปกินกันช่วงหน้าหนาวเนาะหน้า หน้าฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงหน้าหนาวประมาณนั้นเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วคือนับตั้งแต่วันที่เราเริ่มหมักก็หกอาทิตย์ก็กินได้แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมกันจ้า อันนี้ก็จะเป็นบลูเบอร์รี่นะคะ สีเขาไม่ดำแล้วค่ะ เพราะว่าเขาก็ดองดองอยู่ในเหล้ารำนานเหมือนกันเนาะ แดงๆนี่ก็เป็น เป็น red currant ค่ะ นี่ ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันจ้า ไอศครีมรสวานิลาหนึ่งก้อนใหญ่ๆเลยจ้า ใส่ผลไม้หมักเหล้ารัมของเราไปข้างๆค่ะ มากน้อยตามชอบเลยนะคะ ยายจะฉีดด้วยวิปครีมหน่อยนึงค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วจ้า ผลไม้หมักเหล้ารัมนะคะ เสิร์ฟคู่กับไอศครีมวานิลาค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ